สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่พามาดูที่ดินในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดสองไร่หนึ่งงานนะคะ เอ่อด้านหน้าติดถนนลาดยางนะคะ เหมาะสำหรับปลูกที่อยู่อาศัยทำโคกหนองนาสไตล์คาเฟ่ได้นะคะ เนื้อที่สองไร่หนึ่งงาน เราขายยกแปลงในราคาสามล้านห้านะคะ ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลงมาจากถนนเส้นเลี่ยงเมืองสามห้าเจ็ดโดยประมาณหกร้อยเมตรนะคะ ถึงหน้าแปลงที่ ตอนนี้ที่มาถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ เดี๋ยวแพนกล้องมาให้ดู บรรยากาศโดยรอบนะคะ มีเพื่อนบ้านไฟฟ้าประปาชุมชน ลงมาจากถนนเส้นเลี่ยงเมืองสามห้าเจ็ดโดยประมาณหกร้อยเมตรนะคะ หน้าแปลงที่ดินของเรากว้างโดยประมาณห้าสิบเมตรนะคะ มีด้วยกันสองโฉนดเป็นเป็นพื้นที่เดียวกันนะคะ เริ่มตั้งแต่มุมซ้ายมือตรงต้นมะพร้าวนะคะ สุดมุมขวามือตรงต้นไม้ใหญ่ต้นมะขามนี่ค่ะ หน้ากว้างโดยประมาณติดถนน ห้าสิบเมตร แล้วก็ลึกลงไปนะคะ ลึกลงไปตามแนวต้นกล้วยเลยนะคะ อยู่เขตตำบลดอนกำยาน อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เนื้อที่สองไร่หนึ่งงานนะคะ เราขายยกแปลงในราคาสามล้าน ห้าแสนบาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ส่วนด้านหน้านี่นะคะ เป็นที่ที่ถมไว้แล้วนะคะ สามารถตั้งน็อกดาวน์หรือ ทำเป็นบ้านโมเดิร์นหลังเล็กๆได้นะคะ ส่วนไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงที่เลย ลงมาจาก ถนนเส้นเลี่ยงเมืองสามห้าเจ็ดโดยประมาณหกร้อยเมตรนะคะ เราขายยกแปลงในราคาสามล้านห้าแสนบาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ อยู่ในเขตอำเภอเมือง ตำบลดอนกำยาน จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้เรามานำเสนอพื้นที่ในอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี เนื้อที่แปลงเล็กๆนะคะ สองไร่หนึ่งงาน เราขายยกแปลงในราคาสามล้านห้าแสนบาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางเลยนะคะ ค่ะ ทิพย์ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์สำหรับช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ที่สวยราคาเจ้าของขายเอง บายทิพย์อ่างทองนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ